ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเครื่องบินทางทหาร สิบ ประเภทที่มีประจำการในปัจจุบันมากที่สุดในโลก ซึ่งเครื่องบินเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความนิยมในการใช้งานเท่านั้น แต่ยังเผยให้เห็นถึงแนวคิดและยุทธศาสตร์ในการจัดวางกำลังรบของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีนรวมถึงชาติพันธมิตรที่ต่างให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นของขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งเชิงรุกและเชิงรับอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเริ่มต้นกันที่ ประเภทที่หนึ่ง เครื่องบินขับไล่ยุคที่สาม เฉิงตู เจ เจ็ด ของประเทศจีน แม้เวลาจะผ่านมานานหลายทศวรรษแต่เครื่องบินขับไล่ยุคที่สามยังคงบินอยู่เหนือท้องฟ้าในหลายประเทศทั่วโลกและน่าจะมีจำนวนหลายร้อยหรืออาจถึงหลักพันลำ โดยหนึ่งในรุ่นที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดคือเฉิงตู เจ เจ็ด ของจีน ซึ่งพัฒนามาจากต้นแบบของโซเวียตอย่างมิก ยี่สิบเอ็ด ที่ได้รับสิทธิ์ในการผลิตอย่างเป็นทางการ ถึงแม้จะเป็นเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่ปัจจุบันยังมีประจำการอยู่ทั่วโลกราว หกร้อยห้าสิบ ลำ โดยเครื่องบินเฉิงตู เจ เจ็ด ลำสุดท้ายถูกส่งมอบให้กับกองทัพอากาศบังคลาเทศในปี สองพันสิบสาม และแม้สายการผลิตจะหยุดลงมานานกว่า สิบ ปี แต่เครื่องบินรุ่นนี้ก็ยังปรากฏให้เห็นอยู่ในหลายกองทัพทั่วโลก อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศปากีสถานและกองทัพอากาศเกาหลีเหนือได้ตัดสินใจปลดประจำการเฉิงตู เจ เจ็ด รวมกันมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลำ ขณะที่อินเดียก็ได้ปลดประจำการมิก ยี่สิบเอ็ด ที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศเกือบทั้งหมดหลังจากสูญเสียเครื่องจำนวนมากจากอุบัติเหตุในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยมิก ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่อีกหนึ่งรุ่นที่ยังพบเห็นได้บ่อยรองจากเฉิงตู เจ เจ็ด ซึ่งทั้งสองลำนี้ต่างก็มีต้นกำเนิดจากแนวคิดเดียวกัน แต่ความน่าสนใจจะอยู่ที่กองทัพอากาศจีนซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ โดยปัจจุบันจีนยังคงใช้เครื่องบินเฉิงตู เจ เจ็ด รุ่นเก่าทำภารกิจร่วมกับฝูงบินขับไล่ล้ำสมัยอย่าง เจ ยี่สิบ ซึ่งถือเป็นฝูงบินยุคที่ห้าที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก และมีรายงานว่าจีนอาจได้เริ่มทดสอบเครื่องบินขับไล่ยุคที่หกลำแรกของโลกแล้วอีกด้วย ประเภทที่สอง เครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ เอฟ สิบหก ของประเทศสหรัฐอเมริกา เอฟ สิบหก ยังคงครองตำแหน่งเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลก ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวยังไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้ และปัจจุบันยังมี เอฟ สิบหก ประจำการอยู่ทั่วโลกราว สองพันสี่สิบแปด ลำ แม้ว่าหลายประเทศจะเริ่มทยอยลดจำนวนหรือปลดประจำการ เอฟ สิบหก ที่ใช้งานมานานแล้วเช่นสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์ก แต่ในทางกลับกันหลายประเทศกลับหันมาเลือกใช้ เอฟ สิบหก เป็นครั้งแรกเช่นสโลวาเกียและบัลแกเรีย โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กองทัพอากาศตุรกีได้สั่งซื้อ เอฟ สิบหก รุ่นใหม่จำนวนมากถึง สี่สิบ ลำ และอาร์เจนตินาก็ได้ตกลงจัดซื้อ เอฟ สิบหก มือสองจากเดนมาร์ก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของเครื่องบินรุ่นนี้ โดยทาง Lockheed Martin ผู้ผลิตคาดการณ์ว่า เอฟ สิบหก จะยังคงอยู่ในสายการผลิตไปอย่างน้อยจนถึงช่วงปลายทศวรรษ สองพันสามสิบ ส่วนเครื่องบินขับไล่ที่มีจำนวนมากรองลงมาคือกลุ่มเครื่องบินขับไล่ซู ยี่สิบเจ็ด Flanker และรุ่นพัฒนาต่อยอดอย่างซู สามสิบ ซู สามสิบสี่ และซู สามสิบห้า ที่มีประจำการรวมกันถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ลำ ซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ที่มีบทบาทเทียบเคียงกับ เอฟ สิบห้า Eagle ของสหรัฐ และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า เองก็ตามมาเป็นอันดับ สาม ด้วยจำนวน เก้าร้อยสิบเก้า ลำ นอกจากนี้ยังมี เอฟ เอ สิบแปด Hornet และ Super Hornet ซึ่งยังคงเป็นกำลังหลักของกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐ ขณะที่มิก ยี่สิบเก้า รุ่นเก่าก็ยังคงถูกใช้งานในกองทัพอากาศของหลายประเทศที่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณโดยมักเป็นประเทศในยุโรปตะวันออกหรือประเทศอดีตสมาชิกของสหภาพโซเวียต ประเภทที่ สาม เครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า เอฟ สามสิบห้า ของประเทศสหรัฐอเมริกา จากข้อมูลจากเว็บไซต์ Flight Global ระบุว่าปัจจุบันมีเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning สอง ทั้ง สาม รุ่นที่กำลังประจำการอยู่จำนวน เจ็ดร้อยสิบสอง ลำ อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้ดูสับสนเล็กน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนที่ทาง Lockheed Martin ได้ส่งมอบไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบ ลำทั่วโลก โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ เพียงปีเดียวได้มีการส่งมอบมากถึง หนึ่งร้อยสิบ ลำ ซึ่งหมายความว่ามีความแตกต่างอยู่ราว สามร้อยห้าสิบแปด ลำที่ไม่ปรากฏในการนับของ Flight Global จึงเป็นไปได้ว่าตัวเลขดังกล่าวอาจไม่รวมเครื่องบินที่ใช้สำหรับการฝึกหรือปฏิบัติภารกิจพิเศษอื่นๆ เอฟ สามสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า ที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังมีจำนวนมากกว่าทุกลำของเครื่องบินรบยุคที่ ห้า จากประเทศอื่นๆ รวมกันอีกด้วย รองจาก เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐคือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่าง เจ ยี่สิบ ของประเทศจีน ซึ่งมียอดส่งมอบมากกว่า สองร้อย ลำตามมาด้วย เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐที่ถูกผลิตขึ้นมาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำ ส่วน ซู ห้าสิบเจ็ด ของรัสเซียมีจำนวนการผลิตจริงน้อยกว่า ยี่สิบ ลำแม้ว่า Flight Global จะระบุว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ลำ แต่บางลำอาจยังอยู่ในสถานะเครื่องต้นแบบหรือในขั้นตอนก่อนการผลิต จากแนวโน้มดังกล่าวทำให้ เอฟ สามสิบห้า จึงไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก แต่ยังกลายเป็นเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศของหลายประเทศพันธมิตรทั่วโลกอย่างรวดเร็ว โดยกำลังเปลี่ยนโฉมการสู้รบทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มีความซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในทุกสมรภูมิ ประเภทที่ สี่ เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ เค ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า Stratotanker ของประเทศสหรัฐอเมริกา เค ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า Stratotanker ถือเป็นเครื่องบินเติมน้ำมันที่ได้รับความนิยมและเป็นส่วนสำคัญในการสนับสนุนภารกิจเติมน้ำมันทางอากาศของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยมีการให้บริการอยู่ถึง สามร้อยแปดสิบหก ลำทั่วโลก ปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐกำลังทยอยเปลี่ยนเครื่องบินเติมน้ำมันบางส่วนเป็น Pegasus เค ซี สี่สิบหก เอ ซึ่งพัฒนาจากเครื่องบิน Boeing เจ็ดหกเจ็ด โดยเครื่องบินรุ่นนี้ได้กลายมาเป็นเครื่องบินเติมน้ำมันที่พบเห็นมากเป็นอันดับสองของโลกรองจาก เค ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า Stratotanker ซึ่งในปัจจุบันมีประจำการอยู่ทั้งหมดราว หนึ่งร้อยหนึ่ง ลำ จากรายงานประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของ Flight Global ระบุว่าสหรัฐครองสัดส่วนสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องบินเติมน้ำมันทั้งหมดในโลก โดยประเทศที่มีเครื่องบินเติมน้ำมันรองลงมาได้แก่ซาอุดีอาระเบียจำนวน ยี่สิบสอง ลำ และรัสเซีย สิบเก้า ลำ และแม้ว่า เค ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า Stratotanker จะเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ก็ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทานและความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในทุกยุคทุกสมัย ขณะที่ เค ซี สี่สิบหก เอ Pegasus ก็กำลังเข้ามาสานต่อบทบาทนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เมื่อมองในภาพรวมจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาไม่ได้เพียงแค่ครองส่วนแบ่งมากที่สุดของฝูงบินเติมน้ำมันของโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาและใช้งานเครื่องบินเติมน้ำมันอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ประเทศอื่นๆ แม้จะมีฝูงบินเติมน้ำมันจำนวนน้อยกว่า แต่ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการมีขีดความสามารถทางอากาศที่ครบวงจร และในบรรดาเครื่องบินเติมน้ำมันที่ไม่ได้อยู่ภายใต้กองทัพสหรัฐ Airbus เอ สามสามศูนย์ เอ็ม อาร์ ที ที ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกหลักของพันธมิตรชาติตะวันตกด้วยขีดความสามารถรอบด้านที่ตอบโจทย์ภารกิจยุคใหม่อย่างลงตัว ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งบทสะท้อนของวิวัฒนาการการเติมน้ำมันกลางอากาศที่ยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดนิ่ง ประเภทที่ ห้า เครื่องบินขนส่งทางยุทธวิธี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ของประเทศสหรัฐอเมริกา เครื่องบินลำเลียงทางยุทธวิธี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักด้านการขนส่งทางอากาศของสหรัฐและชาติพันธมิตร โดยมีการพัฒนาเวอร์ชั่นพลเรือนในชื่อ แอล หนึ่งร้อย สำหรับภารกิจที่ไม่เกี่ยวข้องกับทหาร หลังจากผ่านการพัฒนาและปรับปรุงหลายครั้งปัจจุบัน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ได้วิวัฒนาการมาสู่รุ่นใหม่อย่าง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Super Hercules ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะสูงยิ่งขึ้นพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าที่เริ่มล้าสมัยไปตามเวลา แม้จะยังคงใช้เครื่องยนต์แบบใบพัดเทอร์โบแต่ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Super Hercules ก็ยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในตลาดการส่งออก โดยต้องชิงชัยกับ ซี สามร้อยเก้าสิบ Millennium จากบริษัท Embraer ของประเทศบราซิล Airbus เอ สี่ร้อย เอ็ม Atlas จากยุโรป และ ซาน ซี วาย เก้า จากจีนในบางภูมิภาค ในปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐมี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Super Hercules ประจำการประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลำ ขณะที่นาวิกโยธินสหรัฐใช้งานอยู่ หกสิบห้า ลำ และหน่วยยามฝั่งอีก สิบห้า ลำ ขณะเดียวกันหากนับรวมทุกรุ่นที่ยังคงปฏิบัติการอยู่ทั่วโลกของ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ จะมีประจำการรวมกันมากถึงราว แปดร้อยสิบเก้า ลำ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมและประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลายของเครื่องบินรุ่นนี้ ส่วนเครื่องบินลำเลียงที่พบได้บ่อยรองจาก ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คือ Airbus ซี สองร้อยเก้าสิบห้า เครื่องบินขนาดกลางที่ออกแบบโดยบริษัทคาซาจากประเทศสเปน ซึ่งปัจจุบันเป็นหนึ่งในเครือของ Airbus โดยยังคงมีประจำการอยู่มากถึง สามร้อยหนึ่ง ลำทั่วโลก และนั่นสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่หรือขนาดกลางมันต่างก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการเคลื่อนย้ายกำลังรบและยุทโธปกรณ์ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อความได้เปรียบในสมรภูมิยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี ประเภทที่ หก เครื่องบินขนส่งเชิงกลยุทธ์ ซี สิบเจ็ด Globemaster สาม ของประเทศสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาถือเป็นผู้นำระดับโลกด้านกำลังทางอากาศโดยเฉพาะในด้านการขนส่งทางอากาศซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักได้แก่ เครื่องบินขนส่งเชิงกลยุทธ์ที่เน้นการลำเลียงกำลังพลและยุทโธปกรณ์ข้ามทวีปในระยะไกล และการขนส่งทางยุทธวิธีที่เน้นความรวดเร็วซึ่งมีความแม่นยำในการส่งสิ่งของหรือกำลังพลไปยังจุดหมายเฉพาะ หนึ่งในเครื่องบินขนส่งเชิงกลยุทธ์ที่โดดเด่นที่สุดในปัจจุบันคือ ซี สิบเจ็ด Globemaster สาม ซึ่งมีประจำการอยู่ทั่วโลกมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม ลำ โดยส่วนใหญ่สังกัดอยู่ในกองทัพอากาศสหรัฐและยังถูกใช้งานโดยประเทศพันธมิตรเช่นสหราชอาณาจักร อินเดีย แคนาดา และออสเตรเลียเป็นต้น แม้ว่าสหรัฐจะไม่ได้พัฒนาเครื่องบินขนส่งเชิงกลยุทธ์รุ่นใหม่เพิ่มเติมในช่วงหลังแต่ในภูมิภาคอื่นของโลกยังคงมีการพัฒนาและผลิตอย่างต่อเนื่องเช่น อิลยูชิน อิล เจ็ดสิบหก ของรัสเซียและซานซี วาย ยี่สิบ ของจีน โดยเฉพาะ อิลยูชิน อิล เจ็ดสิบหก ซึ่งครองตำแหน่งเครื่องบินขนส่งเชิงกลยุทธ์ยอดนิยมอันดับสองของโลกและยังคงมีการผลิตเพื่อรองรับภารกิจในหลายประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าแม้สหรัฐอเมริกาจะครองความเป็นผู้นำด้านการขนส่งทางอากาศแต่การแข่งขันในระดับโลกยังคงดำเนินอย่างเข้มข้นโดยแต่ละประเทศต่างก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตนเพื่อรองรับภารกิจด้านยุทธศาสตร์ที่มีความซับซ้อนและอาจเปลี่ยนแปลงได้อยู่เสมอ ประเภทที่ เจ็ด เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ตระกูล Black Hawk ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่มีจำนวนมากที่สุดในโลกคือ ยู เอช หกสิบ Black Hawk ซึ่งเป็นหัวใจหลักของกองทัพสหรัฐ โดยมีประจำการอยู่ราว สองพันสามร้อย ลำภายในประเทศและหากรวมจำนวนจากทั่วโลกแล้วตระกูล Black Hawk มีการใช้งานอยู่มากถึงประมาณ สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้มีบทบาทหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภารกิจลำเลียงยุทธวิธีหรือการค้นหาและกู้ภัย นอกจากนี้กองทัพเรือสหรัฐยังใช้งาน เอ็ม เอช หกสิบ Seahawk ซึ่งเป็นรุ่นดัดแปลงที่พัฒนาต่อยอดจาก Black Hawk สำหรับภารกิจทางทะเลโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามภายในปี สองพันสามสิบ กองทัพสหรัฐมีแผนจะเริ่มทยอยปลดประจำการบางส่วนของ Black Hawk เพื่อเปิดทางให้กับ วี สองร้อยแปดสิบ Valor เฮลิคอปเตอร์แบบใบพัดเอียงรุ่นใหม่ที่ผสานความเร็วแบบเครื่องบินเข้าไว้กับความสามารถในการขึ้นลงแนวดิ่ง ส่วนอันดับสองรองจาก Black Hawk คือเฮลิคอปเตอร์ในตระกูลมิ แปด และมิ สิบเจ็ด ของอดีตสหภาพโซเวียตซึ่งยังคงมีการใช้งานอยู่ทั่วโลกประมาณ สองพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ลำ ด้วยสมรรถนะที่เชื่อถือได้และความสามารถในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทำให้เฮลิคอปเตอร์ตระกูลนี้ยังคงได้รับความไว้วางใจจากกองทัพหลายประเทศ และมีแนวโน้มจะถูกใช้งานต่อไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้า ประเภทที่ แปด เฮลิคอปเตอร์จู่โจมตระกูลอาปาเช่ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ได้รับความนิยมและใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดคือ เอ เอช หกสิบสี่ Apache ซึ่งมีจำนวนประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลำที่ยังคงให้บริการในหลายประเทศและมีประจำการอยู่ในกองทัพบกของสหรัฐมากถึง แปดร้อยยี่สิบสี่ ลำ อาปาเช่เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีความหลากหลายในการใช้งานตั้งแต่การสนับสนุนทางอากาศระยะใกล้จนถึงการโจมตีทางยุทธศาสตร์ในระยะไกล แม้จะมีข้อจำกัดในการใช้งานในภารกิจสนับสนุนทางอากาศระยะประชิดเนื่องจากการแพร่กระจายของระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย แต่อาปาเช่ยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการโจมตีแนวลึกในสนามรบและสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ได้รับความนิยมอันดับสองคือเฮลิคอปเตอร์ในตระกูลมิ ยี่สิบสี่ และมิ สามสิบห้า ซึ่งมีจำนวนรวมประมาณ เก้าร้อยสิบแปด ลำที่ยังคงให้บริการอยู่ในหลายประเทศ เฮลิคอปเตอร์ในตระกูลนี้มีความสามารถในการโจมตีด้วยอาวุธหลากหลายประเภทและสามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ทุรกันดารหรือในพื้นที่ที่มีการป้องกันทางอากาศ อีกทั้งยังสามารถขนส่งทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดเล็กอย่าง เอ เอช หนึ่ง Cobra ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญโดยมีจำนวนประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ลำที่ยังคงให้บริการอยู่ซึ่งก็ได้รับการใช้งานอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ ทั้งนี้สหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างก็ยังคงเป็นประเทศที่ใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีรายหลักของโลก แต่รัสเซียกลับต้องเจอกับการสูญเสียเฮลิคอปเตอร์โจมตีอย่างหนักหน่วงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะกับเฮลิคอปเตอร์ เค เอ ห้าสิบสอง ที่ทันสมัยกว่าซึ่งทำให้รัสเซียต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาความสามารถทางการทหารในสมรภูมิ ประเภทที่ เก้า เครื่องบินฝึก ที หก เท็กซัน สอง ของประเทศสหรัฐอเมริกา เครื่องบินฝึกที่พบเห็นบ่อยที่สุดในปัจจุบันคงหนีไม่พ้น ที หก เท็กซัน สอง ซึ่งเป็นเครื่องบินเทอร์โบใบพัดเครื่องยนต์เดี่ยวที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการแทนที่เครื่องบินฝึกอย่างเชสนา ที สามสิบเจ็ด บี ทวิตของกองทัพอากาศสหรัฐและ ที สามสิบสี่ ซี เทอร์โบเมนทอร์ของกองทัพเรือ โดย ที หก ถูกพัฒนาขึ้นโดยอิงจากเครื่องบินสวิสพิลาตัส พี ซี เก้า และปัจจุบันมีการใช้งานทั่วโลกมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ลำเลยทีเดียว อีกหนึ่งเครื่องบินฝึกที่คุ้นตากันเป็นอย่างดีคือ ที สามสิบแปด ทารอน ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยมีจำนวนถึง ห้าร้อยหกสิบสาม ลำ และมีแผนจะถูกแทนที่ในอนาคตด้วยเครื่องบิน ที เจ็ด Red Hawk แต่จุดที่น่าสังเกตคือการมี เอฟ สิบหก fighting falcon เครื่องบินรบที่โดยปกติจะใช้ในบทบาทการต่อสู้แต่กลับมีจำนวนมากถึง หกร้อยยี่สิบเก้า ลำที่ถูกนำมาใช้ในบทบาทของการฝึก โดยบางส่วนเป็นเครื่องบินที่เกษียณจากการใช้งานในแนวหน้าและถูกนำมาใช้ฝึกทดแทน สุดท้ายยังมีเครื่องบินฝึกรุ่นฮอคของอังกฤษที่มีอายุการใช้งานยาวนานและได้รับความนิยมอย่างมากซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่พบเห็นบ่อยที่สุดในปัจจุบัน แม้เครื่องบินฝึกแต่ละรุ่นจะมีรูปลักษณ์และเทคโนโลยีแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือพวกมันล้วนเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการหล่อหลอมนักบินขับไล่แห่งอนาคตให้พร้อมรับมือทุกภารกิจบนฟากฟ้าอย่างมั่นใจและเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ ประเภทที่ สิบ เครื่องบินภารกิจพิเศษ อี เอ สิบแปด จี Growler ของประเทศสหรัฐอเมริกา สงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้กลายเป็นส่วนสำคัญที่กองทัพอากาศไม่สามารถมองข้ามได้และสหรัฐอเมริกาได้ลงทุนทรัพยากรจำนวนมากในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านนี้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในเครื่องบินที่โดดเด่นและใช้บ่อยที่สุดในภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์คือ อี เอ สิบแปด จี Growler ซึ่งพัฒนามาจาก เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet โดยมีภารกิจหลักในการก่อกวนสัญญาณทางอากาศและป้องกันการตรวจจับจากศัตรู เครื่องบิน อี เอ สิบแปด จี Growler ส่วนใหญ่ให้บริการในกองทัพเรือสหรัฐแต่ยังมีส่วนหนึ่งที่ถูกประจำการในกองทัพอากาศออสเตรเลียซึ่งปัจจุบันเครื่องบินชนิดนี้มีประจำการอยู่ทั่วโลกประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลำ โดยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องบินภารกิจพิเศษที่มีอยู่ทั่วโลกและยังไม่มีคู่แข่งที่สามารถเทียบเคียงได้ในด้านการปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์เฉพาะทางในทางตรงกันข้ามกองทัพอากาศรัสเซียกลับประสบปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรในด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งส่งผลให้พวกเขาประสบความยากลำบากในการหยุดยั้งเครือข่ายการป้องกันภัยทางอากาศจากกองทัพยูเครนไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับระยะไกล ระบบยิงต่อต้านอากาศยานแบบทันสมัยอย่างไอริสทีที่ได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตก เครื่องบินของรัสเซียหลายลำต้องบินในระดับความสูงที่ต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับส่งผลให้ขีดความสามารถในการโจมตีถูกจำกัดลงและไม่สามารถควบคุมน่านฟ้าได้อย่างเบ็ดเสร็จเหมือนในอดีต โดยทั้งหมดนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าสงครามอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่แค่สนามรบแห่งอนาคตแต่ยังเป็นปัจจัยชี้วัดความได้เปรียบในสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง และในขณะที่สหรัฐอเมริกายังคงเดินหน้าอย่างมั่นคงด้วยเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง อี เอ สิบแปด จี Growler ประเทศอื่นๆที่ยังไม่ให้ความสำคัญกับสมรภูมิดิจิทัลนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในการปกป้องน่านฟ้าของตนเองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นไปได้ รับชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา